ครับสำหรับเมืองแปดริ้วของเรานะครับ ยังมีเสน่ห์อีกมากมายที่จะให้เราสัมผัสนะครับ ถ้าใครที่เดินทางเที่ยวผ่านไปผ่านมาจากทางด้านกรุงเทพมหานครนะครับ เดินทางใช้เวลาเดินทางราวๆประมาณสัก สอง ชั่วโมง เลี้ยวมาทางด้านมอเตอร์เวย์นะครับ เราก็จะเลี้ยวเข้ามาสู่จังหวัดฉะเชิงเทราของเรา แล้วก็มา ออกจากจังหวัดฉะเชิงเทราราวๆประมาณชักสักประมาณสัก สิบห้า กิโลนะครับ ก็จะมีทางเลี้ยวเข้าวัดนะครับอยู่เป็นวัดสมานนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นเสน่ห์แห่งหนึ่งที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศมาสักการะในส่วนของปู่พิฆเนศนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็องค์พิฆเนศของเราก็ ที่วัดสมานนี้ก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นแหล่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มา สู่จุดนี้นะครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจทางพุทธศาสนาของเราอีกแห่งหนึ่งนะครับ ถ้าวันหยุดใดเพื่อนๆมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวๆภาคตะวันออกนะครับ ก็เรียนเชิญมาที่วัดสมานนะ
หอมทน
หอมอึด
หอมนาน
พัดสันน้ำหอมสกัดจากดอกไม้และพืชของดีพลูตาหลวงหอมสุดแดนสยามกลุ่นกลิ่นหอมฟุ้งจรุงกลิ่นจากภูมิปัญญาไทยน้ำหอมที่ไม่เหมือนใครใช้ได้ทั้งหญิงและชายใช้สำหรับประพรมร่างกายหรือใช้เป็นเครื่องหอมสำหรับบูชาก็ได้เช่นกันพัดสันน้ำหอมสกัดจากดอกไม้และพืชภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติกโทร ศูนย์ สาม แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด เจ็ด พัดสันน้ำหอมสกัดจากดอกไม้และพืชจากภูมิปัญญาไทยเทียบเกรดไฮโซ